สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสวิตช์โบกไร้สายนะครับนะ เป็นรุ่น YS-454-R นะครับ รุ่นนี้พัฒนามาจนถึงเวอร์ชั่น 3.2 แล้วนะครับ ครับ ก็ มาดูว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ใน 1 ชุดนะใน 1 ชุดก็จะมีสวิตช์มาให้ 2 ตัวนะครับ อันนี้คือสวิตช์1ชุดนะครับสวิตช์1ชุดก็จะมีฝาครอบ แล้วก็จะมีตัวแผงวงจรนะครับนะเวลาเปิดฝาครอบคลายสกรูตรงนี้ด้านล่างนะครับนะตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ก็คือคลายสกรูตัวนี้แหละ แล้วก็เปิดฝาออกมานะครับนะครับ ในตัวสวิตช์นะครับ มันก็จะประกอบด้วย อันแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น สวิตช์เลือกโหมดนะครับ ว่าเราต้องการใช้โหมดสั่งประตูเปิดค้างไหมอะไรเงี้ยเวลาเราจะเอาของเข้าอะไรพวกนี้ครับ เราอาจจะไม่ต้องไปปิดสวิตช์ที่ตัวรางประตูอัตโนมัตินะครับ หรือไม่ต้องไปกดรีโมทนะเพื่อจะให้ประตูเปิดค้าง เราสามารถสั่งให้ประตูเปิดค้างผ่านสวิตช์ตัวนี้ได้เลยนะครับนะก็ถ้าต้องการใช้โหมด สั่งประตูเปิดค้างก็สวิตช์จะต้องอยู่ตำแหน่งบนนะครับ ถ้าเราเอาสวิตช์ลงมาข้างล่างนะก็เท่ากับเราปิด โหมดในการสั่งประตูค้าง สั่งประตูเปิดค้างนะครับ ครับ ก็ตัวนี้จะมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับ จูนนะครับ หรือก็ว่าเอาไว้สำหรับ รีเซ็ตนะครับนะครับ ตรงนี้มันจะมีเป็นไฟสีเขียวอยู่นะครับ จะมีไฟสีเขียวติดนะ ตอนที่เราจะจูนอะไรพวกนี้นะฮะครับ ตรงนี้จะมีไฟเป็นไฟสีแดงนะครับ เอาไว้เตือนเวลาแบตเตอรี่ต่ำกว่า 2.5 โวลต์นะครับ ก็จะเตือนว่าตอนนี้แบตเตอรี่อ่อนแล้วนะครับนะ ตัวสวิตช์จะต้องใช้แบตเตอรี่ 3A 2 ก้อนนะครับนะ 3A 2 ก้อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวส่งสัญญาณมาที่มือแล้วก็สะท้อนกลับไปนะครับนะเป็นส่งสัญญาณอินฟราเรดออกมานะครับ แล้วก็สะท้อนกลับไป ก็คือจะส่งผ่านช่องนี้แหละ เวลาปิดฝาไปแล้วนะครับนะ จะเห็นว่าตรงนี้มีไฟสีแดงอยู่นะครับ ไฟสีแดงก็จะมาโชว์ตรงบริเวณนี้เมื่อ เราเอามือโบกนะครับนะก็จะมีไฟโชว์ตรงนี้ นะ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะนะครับ เอาไปใช้ประตูอัตโนมัติก็ได้ ระบบ Access Control ก็ได้ หรือว่าเอาไปใช้กับ ประยุกต์ใช้งานกับงานอื่นๆอีกก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งของตัวรับบ้างนะครับในชุดก็จะมีตัวรับให้1ตัว ตัวลูก2ตัว ก็คือมีสวิตช์2ตัว ตัวรับ1ตัวนะครับ นะตัวรับพอเราจ่ายไฟเข้าไปเนี่ยปุ๊บ อันนี้มันจะเป็นช่องรับไฟนะครับ บวกลบทางไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเอาบวกไว้ทาง ช่องที่2จะเอาดำไว้ช่องที่1หรือจะเอาบวกไว้ช่องที่1เอาลบไว้ช่องที่2ก็ได้เพราะตัวนี้มันรองรับไฟตั้งแต่12โวลต์ถึง24โวลต์ AC ก็ได้ DC ก็ได้นะครับ ส่วนไอ้3ตัวนี้สกรู3ตัวนี้มันจะเป็น contact นะครับก็จะมี common NO NC ตัวนี้เอาไปสั่งให้อุปกรณ์อื่นทำงานนะครับนะ ก็ตรงนี้จะเห็นว่ามีไฟสีเขียวๆอยู่ก็จะเป็นไฟแสดงว่ามีไฟจ่ายเข้ามาแล้วนะครับนะแต่ข้างๆไฟสีเขียวจริงๆมันจะมีไฟสีแดงๆอีกนะครับเอาไว้สำหรับจูนบ้างเอาไว้สำหรับแสดงสถานะว่ามีการโบก สวิตช์มาแล้วอะไรเงี้ยนะฮะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะมีเสียงปี๊บด้วยนะครับเวลาเรากระตุ้นนะครับก็จะมีเสียงปี๊บปี๊บแบบนี้นะครับนะ ตรงนี้ปุ่มสีดำๆตัวนี้เราเอาไว้สำหรับจูนนะครับตัวนี้เอาไว้สำหรับจูนก็คือเวลาจูนตัวสวิตช์เข้าไปนะฮะครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น jumper เอาไว้เลือกโหมดนะครับว่าเราต้องการ โหมด ก็เรียกว่ากดติดปล่อยดับนะก็คือตอนนี้มันอยู่ข้างบนกดติดปล่อยดับก็หมายความว่าถ้าเราไปใช้กับประตูอัตโนมัติก็คือระบบหนึ่งครั้งประตูเปิดไปแล้วปิดกลับมาเองนะครับนะถ้าที่กล่องควบคุมของประตูอัตโนมัติตั้งไว้ที่ auto นะครับก็คือมันก็จะกลับมาเองนะถ้าเรา ย้าย jumper ตัวนี้ลงมา ข้างล่างนะครับก็คือตรงนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่ มีเข็มอยู่3เข็มนะครับก็คือเขามีของตัวบนตัวกลางตัวล่างนะครับถ้าเราย้ายมาจาก ช่องที่1ตอนนี้มันอยู่ที่ ตัวบนกับตัวกลางใช่ไหมเราย้ายมาตัวกลางมาใส่กับตัวล่างนะครับมาเสียบคู่กับตัวล่างนะครับมันก็จะเป็นกลายเป็นแบบ โบกทีนึงประตูก็จะเปิดไปนะ แล้วก็โบกอีกทีหนึ่งประตูถึงจะปิดกลับอย่างเงี้ยนะฮะครับนะอันนี้ก็เป็น jumper ไว้สำหรับเลือกโหมดนะครับ ครับ นะ อันนี้เราเห็นว่ามันจะมีเสียงดังปี๊บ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 อยู่ด้วยนะครับในบางสถานที่มันก็อาจจะไม่เหมาะที่เราได้ยินเสียงทุกครั้งที่เราโบกเนี่ยครับเพราะว่าที่ตัวสวิตช์มันก็มีไฟแจ้งอยู่แล้วว่า ตอนนี้มีการ โบกแล้วก็ประตูก็กำลังจะเปิดแล้วนะครับนะบางทีมันดังปี๊บปี๊บตลอดก็ อาจจะก่อให้เกิดความรำคาญได้นะครับสามารถปิดเสียงนี้ได้ด้วยนะก็คือเรากด ปุ่มจูนเนี่ยหนึ่งครั้ง ครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีเสียงแล้วนะครับแต่มันจะมีไฟสีแดงขึ้นมาแทนเห็นไหมครับ ครับเวลาเรากระตุ้นที่สวิตช์นะครับมันจะไม่มีเสียงแล้วแต่จะมีไฟสีแดงขึ้นมาแทนนะครับ ก็ ถ้าจะให้กลับมามีเสียง buzzer อีกครั้งเราก็กดอีกครั้งหนึ่ง ครับ ก็จะมีเสียงกลับมาเห็นไหมฮะก็จะมีเสียงกลับมาครับ อันนี้ที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือการทำให้ประตูเปิดค้างนะครับ ทำให้ประตูเปิดค้างได้กรณีที่เราจะยกของเข้าโดยที่เราไม่ต้องไปปิดสวิตช์ที่ท้ายรางประตูอัตโนมัติหรือว่าไปกดรีโมท ของประตูอัตโนมัติที่เราแถมไปในชุดนะครับนะเราก็สามารถที่จะ สั่งให้ประตูเปิดค้างได้โดยการเอามือ อังไว้อย่างนี้นะครับ ครับ3วิ ถ้ามันมีเสียงปี๊ดยาวแบบนี้นะครับก็แสดงว่าตอนนี้ประตูเปิดค้างอยู่นะครับนะก็จนกว่าเราจะเสร็จภารกิจในการยกของเข้าอะไรพวกนี้นะฮะครับเราก็สามารถสั่งให้มันกลับมาเป็นสถานะเดิมได้ก็คือโดยการ โบกที่สวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับนะอันนี้ก็จะ เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีของตัวสวิตช์รุ่นนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะใช้โหมด สั่งประตูเปิดค้าง ตัว Deep Switch ตัวนี้จะต้องถูกยกขึ้นนะครับจะต้องถูกยกขึ้นนะจะต้อง on ไว้นะครับถ้าเรา off switch ตัวนี้ลงมามันก็จะ ตัดโหมด สั่งประตูเปิดค้างไปนะครับนะครับ คราวนี้ เราจะ ตั้งระยะ มือโบกนะครับ เราจะทำยังไงนะครับในการตั้งระยะว่าเราจะเอาสัก1เซน5เซน10เซน20เซนอย่างเงี้ยเราจะให้ระยะมือเราห่างจากตัวสวิตช์นะครับ ก็วิธีก็คือเราจะทำการปิด ก็คือถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับถอดแบตเตอรี่ออกมาก่อนนะ ถอดแบตเตอรี่ออกแบบนี้นะครับ แล้วใส่กลับไปใหม่นะครับมันจะมีไฟ สีแดงกระพริบอยู่ตรงนี้นะฮะครับเราก็ ใส่เข้าไปปึ๊บ ครับ นะจะมีสีแดงกระพริบในช่วงเวลานี้ให้โบกนะค้างไว้ที่สวิตช์เนี่ย3ครั้งนะครับ ครับมันจะมีไฟสีเขียวติดนะครับตัวนี้เราก็สามารถที่จะเซตระยะได้เลยนะครับ ว่าเราจะระยะที่เท่าไหร่นะอันนี้ก็คือเซตเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือผมเซตไว้ระยะนี้นะครับเพราะฉะนั้นในระยะนี้มันจะทำงานทั้งหมดนะครับมันจะทำงานทั้งหมดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเซตระยะที่ใกล้กว่านี้นะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวจะลองดูใหม่ ครับ อันนี้ก็คือพอเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปมันจะมีไฟสีแดงกระพริบเราก็เอามืออัง3ครั้งในระยะเวลา10วินะครับ ในภายใน10วินะครับอันนี้ก็คือใส่แบตเตอรี่ไปแล้ว นะก็เอามืออังอย่างนี้3ครั้ง ครับ นะมันก็จะมีไฟแบบนี้ขึ้นมาผมจะเซตระยะใกล้สุดเลยนะครับอันนี้ก็คือเซตเรียบร้อยแล้ว ครับอันนี้คือเซตเรียบร้อยแล้ว อันนี้ มันจะได้ในระยะนี้ได้แต่สูงกว่านี้ไม่ได้เลยเห็นไหมครับพอสูงไปกว่านี้มันไม่อ่านแล้วครับก็แสดงว่าระยะนี้มันเราเซตไว้ใกล้นะครับนะครับ ก็เอาอีกทีนะครับลองอีกทีลองอีกทีอันนี้ก็คือ ยกถอดถ่านออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ถ่านลงไปนะครับ ใส่ถ่านลงไปฟึบนะพอไฟแดงมันกระพริบโบก3ครั้งนะครับค้างไว้ประมาณ1วินะครับ3ครั้งนะภายใน10วินะครับนะไฟเขียวมันกระพริบละอันนี้ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จะกำลังอ่านนะอันนี้ก็คือพอไฟสีแดงตัวนี้ติดดังแล้วร้องปิ๊บเนี่ยก็แสดงว่า ระยะที่เราเซตไว้เนี่ยได้ละอันนี้ ดัง อันนี้ดังสูงกว่านี้ไม่ดังแล้วเห็นไหมครับสูงกว่านี้ไม่ดังแล้วครับก็สามารถที่จะเซตระยะได้นะครับนะครับ อันนี้ เราจะมาดูที่ตัวรับอีกทีหนึ่งนะครับก็วิธีการจูนนะครับ ลักษณะของการจูนสวิตช์ที่มี ที่ตัวรับมีหนวดอย่างเงี้ยนะครับมีตัวหนวดลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะลักษณะใกล้เคียงกันหมดครับใกล้เหมือนกันหมดนะครับก็คือกดล้างก็คือกดค้างไว้นะครับ กดล้างกดจูนก็คล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนี้มันจะมีข้อดีก็คือมันจะมีไฟโชว์แล้วก็จะมีเสียงแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาเราจูนอันนี้ผมจะทำการตอนนี้ก็คือสวิตช์ทั้ง2ตัวเนี้ยมันทำงานหมดเลยนะครับ ผมจะทำการล้างสวิตช์ทั้ง2ตัวนี้ออกครับก็คือกด ปุ่มจูนนี้ค้างไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวไฟแดงมันจะติดนะครับติดค้างไปแล้วอีกสักพักหนึ่งไฟแดงมันจะกระพริบ3ครั้งแล้วก็มีเสียงเตือน3ครั้งฮะอันนี้ก็คือล้างออกไปแล้วนะครับลองดูนะครับ อันนี้ล้างไปแล้วนะครับสวิตช์ไม่ทำงานละสวิตช์ทำงานแต่ ไม่ส่งสัญญาณไปที่ตัวรับแล้วนะครับ สวิตช์ยังทำงานอยู่ไฟยังแดงอยู่เห็นไหมครับแต่ไม่ส่งสัญญาณไปที่ตัวรับแล้วครับ อันนี้จะทำการจูนนะครับวิธีที่1คือจูนระหว่างตัวลูกหนึ่งตัวคือตัวต่อตัวเลยนะครับไปที่ตัว ที่ตัวรับนะครับ ก็ทำการกดปุ่มจูนค้างไว้ นะ จนกว่าไฟแดงมันจะติดแล้วก็ยกมือออกนะครับ อันนี้ไฟแดงติดแล้วครับก็ทำการโบกที่ตัวลูกครับ ถ้ามันดังปิ๊บๆ2ครั้งนี้ก็แสดงว่า จูนตรงกันแล้วนะครับ ครับ อันนี้จูนตรงกันแล้วที่มันไม่มีเสียงแต่มันจะมีไฟสีแดงขึ้นมาแทนใช่ไหมครับเพราะว่าเราเมื่อกี้มือผมมันจะไปโดนตัวจูนตัวนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะกดอีกทีหนึ่งมันก็จะมีเสียงเตือนเห็นไหมฮะครับนะเปิดปิดก็คือกด1ครั้งเปิดเสียงกด1ครั้งปิดเสียงนะอันนี้ปิดเสียง มันจะแทนที่จะมีเสียงมันก็มีไฟLED เป็นสีแดงโชว์ขึ้นมานะครับนะครับสวิตช์ตัวนี้ยังไม่ได้จูนนะครับยังไม่ได้จูนเข้าไปก็ทำเหมือนเดิมก็คือกด ให้ไฟสีแดงติดนะครับ แล้วก็ปล่อยมือ ติดละปล่อยมือแล้วก็ทำการโบกใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ อย่างนี้ก็คือตรงกันแล้วนะครับอันนี้เรามันไม่มีเสียงเราอยากได้เสียงนะครับอยากมีเสียงใช่ไหมก็เปิดมาปุ๊บ อันนี้มีเสียงอันนี้มีเสียงทั้งสองตัวแล้วครับนะครับนะครับก็หลักการนะครับก็คือถ้าการต้องการปิดเสียง buzzer กด1ครั้งมันก็จะปิดไปนะถ้าอยากเปิดเสียงก็กดอีก1ครั้งนะครับมันก็จะเปิดเสียงนะครับ ครับ ในตอนต้นเราได้ทำการจูนได้ทำการแนะนำวิธีการจูน ระหว่างสวิตช์กับตัวรับนะครับของสวิตช์นะครับ ตัวต่อตัวนะครับก็คือจูนสวิตช์ไปที่ตัวรับเนี่ย ก็คือจูนผ่านตัวรับ ทุกตัวนะครับก็สวิตช์ทุกตัวก็จูนผ่านตัวรับก็เรียกว่าจูนแบบ ตรงนะหรือว่า จูนแบบ direct นะครับ นะมันจะมีวิธีหนึ่งนะครับก็จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้จะดีก็คือถ้าเรามีตัว master อยู่ตัวหนึ่งแล้วนะครับนะเราสามารถที่จะเพิ่มสวิตช์ได้โดยไม่ต้องไปจูนที่ตัวรับแล้วนะครับนะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ Copy สวิตช์นะครับนะอันนี้สวิตช์ มันยังถูก ไอ้ บันทึกอยู่ในตัวรับนะครับอันนี้มันจะล้างออกก่อนนะก็คือกดแช่ไว้ จนกว่าไฟแดงจะติดแล้วก็ไฟแดงกระพริบ3ครั้งมีเสียงปิ๊บปิ๊บ นี่ก็คือล้างข้อมูลเดิมออกไปแล้วนะครับลองดูก่อนนะครับอันนี้จะเห็นว่าไฟที่สวิตช์มันติดนะครับแต่ ตัว รับมันไม่ทำงานแล้วนะครับสวิตช์มันติดแต่ตัวรับไม่ทำงานแล้ว ครับ ก็เบื้องต้นในการจะ Copy ตัว สวิตช์นะครับก็เราจะต้องทำตัว master สวิตช์ตัว master ขึ้นมาก่อน1ตัวนะครับ ก็ผมจะทำการจูนสวิตช์ตัว master ขึ้นมาก่อน1ตัว ครับกดแช่ไว้จนกว่าไฟแดงจะติดนะครับ ไฟแดงติดแล้วผมก็จะทำการจูนสวิตช์ตัวนี้นะครับให้เป็นสวิตช์ master ก่อนนะครับ ก็จะเห็นมีเวลาเราผมเอามือไปโบกที่สวิตช์ก็จะมีไฟแดงที่ตัวรับก็จะมีไฟแดงขึ้นอันนี้มันไม่มีเสียงปี๊บนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงปี๊บมัน ครับไฟแดงมันก็จะหายไป แต่จะมีเสียงปี๊บขึ้นมาแทนครับก็จะคือเสียง buzzer จะทำงานแทนนะครับอันนี้คือข้อดีของมันก็คือ กรณีที่มันรู้สึกเป็นมีการรบกวนของเสียง buzzer นะครับเราสามารถที่จะปิดได้นะครับ อันนี้เราจะทำการ Copy ตัวสวิตช์นะครับ อันนี้เราได้ master มา1ตัวแล้วครับอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้จูนนะครับ ตรงนี้มันจะมีปุ่มเซตอยู่นะครับปุ่มเซตอยู่ตรงนี้ครับกดปุ่มเซตที่ค้างไว้3วินะครับแล้วมันจะมีเสียงเตือนมีไฟแดงกระพริบ ที่ตรงบริเวณนี้นะครับนะ นั่นก็คือพร้อมที่จะ ให้ Copy ตัวลูกแล้วนะครับแล้วก็เอาสวิตช์อีกตัวหนึ่งมานะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็กดปุ่มจูนตรงนี้เหมือนกันนะครับ ค้างไว้ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีไฟกระพริบที่ตัวรับด้วยนะครับแล้วก็ ที่ตัวสวิตช์ก็มีไฟกระพริบด้วยอันนี้ก็คือมันจูนตรงกันแล้วนะครับนะก็คือจะเป็นรหัสเดียวกันนะ ว่าเราจะ Copy ไปอีก10ตัวมันจะเป็นรหัสเดียวกันหมดแล้วนะอันนี้ ตัว master ก็ทำงานนะครับ อันนี้ตัวที่เราจูนเมื่อกี้นี้ก็ทำงานนะครับ อันนี้เราจะเพิ่มสวิตช์เข้าไปกี่ตัวก็ไม่ต้องไปเปิดฝารางประตูอัตโนมัติแล้วครับนะอันนี้มันจะมีข้อดีของมันนะครับ